สวัสดีเจ้า อาหารเหนือคุณพรฟู้ดค่ะ วันนี้ค่ะเรามาแกงผักกาดใส่หมูค่ะ แล้วก็ใส่ตับหมูด้วยนะคะ ลองมาทำตามวิธีคุณพรนะคะ ดูคลิปได้เลยค่ะทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เรามาทำตามกันได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเจ้า อาหารเหนือคุณพรฟูเจ้า แกงผักกาดใส่จิ้นหมูนะเจ้า แล้วก็ใส่ตับตัวเจ้า ใครขยากเข้าพ้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวด้วยกันนะเจ้า วันนี้ใครจะกินเป็นข้าวเหนียวร้อนหรือเป็นข้าวสวยก็ได้ค่ะ ใส่พริกลงไปด้วย อร่อยแล้วก็เผ็ดแซ่บแบบนี้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามช่องคุณพรฟู้ด อาหารทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ กดไลค์ กดหัวใจให้รัวค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณพรนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ